Eustass Kid ครับชายผู้เป็นกัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดคิดครับกลุ่มโจรสลัดสุดโฉดผู้มาจากเซาท์บลู
โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวกัปตันคิดกันนะครับ ก็เป็นตัวเอ่อหนึ่งในสิบเอ็ดซูเปอร์โนวานะครับ หรือเปล่าวะ เอ่อใช่แหละ มั้งโอเคครับนะกับกัปตันคิดเนี่ยก็เป็นตัวในตู้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เอ่อยังไม่เข้าตู้นะ เอาล่ะเราก็มาดู stat ของเอ่อตัวของกัปตันคิดเลยแล้วกันว่า stat โหดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ยังเป็นแบบเลเวลหนึ่งนะครับนะ เป็นค่าเริ่มต้นเลยนะ เราจะมาดูค่า stat กันแล้วกันเนาะ skill แรกนะครับ นี่ครับ เป็น skill แรกนะ damage ที่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ skill สองก็สองร้อยกว่านะครับ อันนี้ก็ skill สามสองร้อยนะ skill สี่นี่ไม่มีนะครับนะ กัปตันคิดเนี่ยจะมีแค่สาม skill นะครับ โอเคนะครับ มา เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ เราจะมารีวิวกันเลยเนาะ เอาล่ะ แล้วก็ตัดกันไปในเกมกันแล้วนะครับนะ จัดไปเลย อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าตีธรรมดานะเออ เฮ้ย แกน่ะ นินจาเหรอ เฮ้ย นินจาจะสู้วันพีซได้ไง นินจาจะสู้โจรสลัดเด้อ ไม่มีทางหรอกนะ อันนี้ก็เป็น skill แรกนะครับ เป็นการยิงแม่เหล็กนะครับ นี่ครับ ยิงแม่เหล็ก เดี๋ยวขออีกทีแล้วกันนะ เผื่อเมื่อกี้ไม่ชัด เฮ้ย ปิ้ว นะฮะ โอเค ตามมาแหละ skill ที่สองก็ เอ่อ ลมแม่เหล็ก ลมแม่เหล็ก <laughs> ลมแม่เหล็ก เป็นการปล่อยขึ้นลมผลักศัตรูได้นะครับอันนี้ แต่ว่าตายก่อนนะ <laughs> เอาเป็นการว่าผลักศัตรูนะครับใน skill สองนะ ขออีกทีแล้วกันนะ ผู้แก่ช่างอ่อนแอเหลือเกิน <laughs> เอาล่ะครับ skill สามมันก็เป็นการปล่อยเป็นอุกกาบาตนะครับนะ เป็นลูกบอลเหล็กนะครับ นี่ครับผม แล้วก็ทุ่มครับ ปุ้ม นะฮะ บอกเลยว่าโคตรแรงนะฮะ ไอ้พวกแกน่ะ ไอ้พวกนินจาก็ไม่ได้เก่งหรอกนะ
เออทำไมอ่ะด่านแรกจะเอาอะไรมากวะ
เออว่าด่านแรกอะนะ เอาอะไรมาก <laughs> นี่เนี่ย อ่า นี่แกมารังแก เอาตัว นี่แกมารังแกด่านแรกหรือ มอน monster ด่านแรกก็มีหัวใจเหมือนกันนะเว้ย เพ้ออะไรวะเนี่ย <laughs> นี่แน่ แปะ โอเค ยา คืนกระแทก ตุ้ม โคตรสะใจ เฮ้ย แปะ ว้าว โอเค เฮ้ยโอโรจิ เข้ามาเลย เฮ้ย เอาไปเลย เฮ้ยยับตูม แปะ ขึ้นกระแทก อืม อ้าว เฮ้ย ทำไมแกไม่ตายเนี่ย ไม่ได้แข็งแกร่งยังไงล่ะ ขี้โม้ว่ะ ไม่คิด skill ไม่โดน นี่แน่ โคตรพ่อโคตรแม่โทษนิยม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับนะ ใครชอบฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน บ๊ายบาย จุกรู
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ป้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล